ละครชีวิตรักสาวน้อยบ้านป่าตอนอวสาน ไหมทองยืนมองวิวทิวทัศน์ ด้วยอาการเหม่อลอย ป่านนี้ พี่การุณของเธอคงจะไปฮันนีมูนกับอิงออนยังมีความสุขตามประสาสามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน ได้ยินมาว่าตอนนี้เธอรับจ็อบเป็นแม่สื่อจับคู่ให้คนอื่นล่ะ แล้วตัวเธอล่ะฉันจีบได้หรือเปล่า ไหมทอง พี่การุณ มาได้ยังไงคะเนี่ย หญิงสาวมองหน้าเขาอย่างตกใจไม่คาดคิดว่าจะเจอกับการุณเห็นในจุกบอกเพียงว่าการุณกับอิงออนไปทำงานต่อที่ประเทศอินเดีย ว่าไงที่ฉันถามเธออะว่าฉันล่ะจีบเธอได้หรือเปล่า จะเอาคำตอบจริงๆไหมล่ะคะ ก็พูดมาสิฉันรอฟังอยู่ จีบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่เป็นคนมีเจ้าของแล้ว แต่พี่กำลังจะหย่า หลังจากกลับกรุงเทพพี่จะหย่ากับอิงออน อะไรนะคะ พี่การุณกับคุณอิงออนจะหย่ากัน จะเป็นไปได้ยังไงพี่สองคนเพิ่งจะแต่งงานกันนะคะ พี่ก็ยังงงๆอยู่แต่ออนเขารักคนอื่นแล้วเขาไม่ได้รักพี่แล้วล่ะ โธ่ พี่คงเสียใจมากที่อุตส่าห์พาเธอไปฮันนีมูนทั้งทีก็ต้องมาหย่ากันซะแล้ว ใครว่าล่ะพี่เคยบอกแล้วนี่ว่าพี่ไม่เคยรักอิงออนแล้วพี่จะเสียใจที่เขารักคนอื่นได้ยังไงล่ะ พี่ไม่ได้รักอิงออนคนที่พี่รัก ก็คือไหมต่างหาก พี่การุณพูดอะไรคะ มั่นกับพี่นะ มั่นกันไว้ก่อนไหมเรียนจบเมื่อไหร่เราก็จะแต่งงานกันทันที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ไหมตกใจไหมตั้งตัวไม่ติด ไม่ต้องคิดอะไรแล้วตกลงเลย โธ่ หญิงสาวหัวเราะแต่ก็ยอมพยักหน้าอายๆหูอิจฉาจังคู่นี้น่ารักชะมัดนี่เองผู้ชายที่ไหมบอกว่าแอบหลงรักเขามาตั้งนาน ถ้าหนุ่งหนิงอิจฉาเขาก็คบกันกับเราเหมือนกับพวกเขาสิ คบกัน คบกับใครนะ ก็เราไง คบกับเราเหมือนที่ไหมตกลงคบกับผู้ชายคนนั้นไง ระพี นี่พูดจริงเหรอ จริงสิทำไมต้องทำหน้าเหมือนเห็นผีอย่างนั้นด้วยล่ะ จะไม่ให้เราตกใจเหมือนเห็นผีได้ยังไง อยู่ๆไม่เคยมีท่าทีอะไรกับเราก็มาขอเราคบซะงั้น เราก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าตัวเองคิดยังไงกับหนุ่งหนิง เราเองก็อยากเรียนรู้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ไหมทองเพราะว่าไหมทองไม่เคยรักเรา ได้สิ เราก็แอบชอบนายมาตั้งนานแล้ว มีแต่นายเองนั่นแหละ ที่ไม่เคยหันมามองเรา หญิงสาวพยักหน้าตกลงในทันที โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ ชายหนุ่มเองก็ยิ้มด้วยความเขินอาย วันเกิดปีนี้เลยได้แฟนเป็นของแถม การุณอดทนรอให้ไหมทองเรียนจบ แล้วเขาก็ขอเธอแต่งงาน ท่ามกลางความดีใจของไอ้จุกที่ได้การุณเป็นพี่เขย วันนี้ไอ้จุกดีใจที่สุดเลยพี่ไหม มีน้องให้ผมเร็วๆนะ พูดอะไรเล่า ฉันแค่ถูกขอแต่งงาน ยังไม่ได้แต่งงาน มีลูกมีเลิกอะไร ก็ผมอยากมีน้องนี่นา ผมสัญญานะ ว่าถ้าพี่มีน้อง ผมจะช่วยเลี้ยง พอแล้วพอแล้ว แก่แดดใหญ่แล้วไอ้จุกนี่ ไปวิ่งเล่นเลยไป อยากได้น้องเหรอจุก อยากได้ฮะพี่การุณ ผมอยากมีน้อง อยู่คนเดียวเหงาจะตาย โอเค ถ้างั้นจัดให้เลยหลายๆคน เจ้ากี่คนว่ามา เย้ ขอบคุณครับพี่การุณ ผมไม่เอาเยอะหรอก แค่ห้าหกคนก็พอ พี่การุณพูดอะไรคะ ใหม่ก็เขินเป็นนะ เขินทำไมเรา ก็เรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องเขินอะไร แต่งงานกันก็ต้องมีลูกเป็นเรื่องปกติ พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว หิวไหมคะ วันนี้ไหมจะทำอะไรอร่อยๆให้กิน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยเป็นลูกมือก็แล้วกันนะ ได้เลยค่ะ ไหมอ่ะจะใช้งานพี่ให้หนักไปเลยคอยดู แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันทำอาหารอย่างสนุกสนาน แม่ของการุณแอบมองแล้วก็อมยิ้ม ในที่สุดก็ได้มีความสุขกับเขาสักทีนะการุณ ต่อไปนี้ไม่เอาแล้วล่ะ จับคลุมถุงชน ให้ลูกๆเขาเลือกรักคนที่เขารักดีกว่า หลังแต่งงานกันเพียงไม่นาน ไหมทองก็ได้ตั้งท้องขึ้น แม่ของการุณดีใจมาก จัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น มีคนหนึ่งที่มาร่วมงาน ท่ามกลางความแปลกใจของไหมทองและการุณ นั่นก็คืออิงออน เธอมากับรายัน สามีมหาเศรษฐีชาวอินเดีย ตอนนี้หญิงสาวกลายเป็นคุณนายหรูหราอู้ฟู่ เพชรพลอยเต็มตัว คุณออน มาได้ยังไงคะ ก็มาแสดงความยินดีกับเธอนะสิ ยินดีด้วยนะไหมทอง ที่เธอได้แต่งงานกับการุณ ขอบคุณมากนะคะ คุณอิงออน ลูกสาวคุณอิงออนน่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ จิ้มลิ้ม สวยเหมือนคุณอิงออนเลย แน่นอนสิ แม่สวยสักขนาดนี้ ลูกก็ต้องสวย ลูกในท้องของเธอล่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ยังไม่รู้เพศเลยค่ะ หมอบอกว่าห้าเดือนขึ้นไปถึงจะรู้เพศได้ชัดเจน ถ้าเธอได้ลูกชาย จับมามั่นกับลูกสาวฉันนะ โธ่ ไม่เอาหรอกค่ะ ไหมไม่อยากบังคับใจลูก ฉันล้อเล่นน่ะ เข็ดแล้วกับการถูกบังคับให้มั่นหมายกันโดยที่ไม่ได้รัก ฉันน่ะเจ็บปวดเพราะการุณมามากละ ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวฉันต้องเจ็บปวดเหมือนฉันหรอก แต่ท่าทางของคุณออนตอนนี้ก็ดูมีความสุขมากเลยนะคะ อุ๊ย มาก วันๆฉันไม่ต้องกระดิกตัวทำอะไรเลย อาหารก็มีคนเอามาป้อนให้ถึงปาก น้ำก็มีคนผสมให้อาบ บางวันฉันไม่ต้องอาบน้ำเองด้วยซ้ำไป อิงออนหัวเราะแล้วขอตัวไปหาอดีตคนรัก การุณดีใจด้วยนะสำหรับวันนี้ ผมก็ดีใจนะที่คุณมา ผมขอโทษนะออน ขอโทษทำไม ฉันต่างหากละที่ผิด ที่มาเนี่ยก็จะมาสารภาพ สารภาพอะไรอ่ะ ความจริงแล้วเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันมาก่อนหรอก เอ้า ฉันแค่อยากหาพ่อให้ลูก ก็เลยมอมเหล้าคุณ วันนั้นเราสองคนไม่ได้มีอะไรกัน แล้วลูกคุณเป็นลูกของคุณรายันหรือเปล่า เขาเป็นหมัน เขามีลูกไม่ได้หรอก แต่ก็ดี รายันเขารักลูกฉันมาก คุณรายันคงเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาให้คุณ ทั้งพระเจ้าทั้งสวรรค์เลยล่ะ หญิงสาวหัวเราะสีหน้ามีความสุขมาก ทำให้การุณโล่งใจ อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเพื่อนคนนี้มีความสุข ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ พบกับคลิปหน้านะคะ ซีรีส์เรื่องเมียเด็กค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ